GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรายืนอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งทาง Mercedes-Benz นะครับได้มีอีเวนต์ในส่วนของ Mercedes-Benz Driving Event นะครับวันนี้เลยคือนำรถทั้งหมดมาประมาณ ยี่สิบห้า รุ่นนะครับให้มาทดสอบกันแต่ว่าหนึ่งในไฮไลท์นะครับที่ พลาดไม่ได้เลยครับเพราะ ยี่สิบห้า คันทั้งหมดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Mercedes-Benz C สอง สอง ศูนย์ D AMG ตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เราเห็นในงานตัวมอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็วันนี้เรามีเขาจะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ในสนามครับมีด้วยกันอยู่สองสีครับคือสีดำสีขาวเราเลือกสีขาวมาเลยครับเพราะมันสวยบาดตาจริงครับเริ่มต้นในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับนี่มีการ อันนี้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะครับซึ่งเป็นตัวโลโก้นะครับตาดาวเต็มหมดเลยนะยุบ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 ยับนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับรวมถึงตรงนี้ตัวพวก เซนเซอร์ นะครับมีแล้วก็ตัว diffuser นะครับในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับเป็นโครเมียม นะครับมีช่องดักลมนะครับมีความเป็นสปอร์ตมากๆอะครับไล่มาทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวดักลมเข้าไปนะครับ นี่ลมเพื่อไปเป่าเบรก นะครับลมตรงนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ High Performance แล้วนะครับ คือมีความสว่างแล้วก็มีความ จับเขาเรียกว่าอะไรเวลาตอนเราเปิดไฟสูงนะครับเขาก็จะมีการ protect ด้านหน้าด้วยว่ามีรถสวนมาไหมหรือว่าด้านหน้าเนี่ยจับแล้ว มีความเป็นอะไรเป็นตึกเป็นป่าเป็นเขาอะไรเงี้ยมันก็จะ protect แล้วก็แจ้งไปที่หน้าจอนะครับไฟหน้านี่สุดยอดมากนะครับมาดูในส่วนของ ยางกับแม็กนะครับเป็นลาย ซี ซี เอ เอ็ม จี นะครับสวยมากนะครับเป็นยางของ Goodyear นะครับ Eagle เอฟ วัน นะครับอันนี้เป็นยางหนึบๆเลยนะครับ คันนี้นี่ยางสวยมาก นะครับนี่ใช้ยางอยู่ที่ สอง สอง ห้า สี่สิบ สิบเก้า นะครับซึ่งแตกต่างจากตัวอวังกาศครับอวังกาศใช้ สิบแปด นะครับนี่ใช้ สิบเก้า ครับยาง Goodyear นะครับแม็กลายสวยนะครับ นี่แล้วก็เป็นแม็กของ Mercedes-Benz นะครับ เป็นตัว คาลิเปอร์เบรกนะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับไล่มาด้านข้างครับจะเป็นในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแปร keyless นะครับ ข้างบนนะครับเป็นตัว panoramic sunroof sunroof นะครับก็จะมีช่องแบ่งกลางตรงนี้นะครับมีซันรูฟ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็ยางใหญ่เช่นเดียวกันนะครับสอง ห้า ห้า สาม ห้า สิบเก้านะครับ จะมีความใหญ่กว่าทางด้านหน้านะครับยางคนละไซส์นะครับหน้ากับหลังนะครับ มาดูในส่วนของน้ำมัน ดีเซลแน่นอนครับมีตัว AdBlue นะครับเพื่อ อ ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสารที่ช่วยทำให้น้ำมันดีเซลเนี่ยมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับต้องเติมนะครับอันนี้ต้องเติมทุกครั้งนะครับด้านหลังครับไฟ สวยมากนะครับ เปิดด้านท้ายเป็นที่ของเก็บในส่วนของป่ายางฉุกเฉินนะครับแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นี่นี่มีสวิตช์เห็นไหม ทางด้านซ้ายด้านขวานะครับไว้เปิดเบาะหน้านี่ ปั๊บเลย เห็นไหม มาดูทางด้านซ้ายนะครับมีสวิตช์เช่นเดียวกันนะครับ เปิดง่ายเลยแค่เคลียร์ปั๊บ นี่ นี่ เพิ่มพื้นที่ นะครับในการปกติก็กว้างอยู่แล้วนะไว้ถุงกลมไว้ถุงก๊อฟนะครับเผื่อแบบไว้ของยาวๆ นะครับสุดยอดเลยอันนี้ นี่ครับเปิดปิดไฟฟ้า นะครับ กลึบเรียบร้อยนะครับปลายท่อสองปลายท่อนะครับ แล้วก็มีตัว diffuser ด้านหลังนะครับ ผมว่าสตาร์ทถึงเป็นเครื่องเสียงดีเซลนะแต่ว่าเสียงท่อมันยังมีความไพเราะอยู่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของ อ่า Mercedes-Benz นะครับ C สองสองศูนย์ D นะครับมาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับ สองพัน ซีซี นะครับสองร้อยแรงม้านะครับที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิดนะครับสูงถึง สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับจนถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือว่าเรียกง่ายว่า EcoBoost นะครับบวกไปอีก ยี่สิบ แรงม้านะครับแล้วก็ได้แรงบิดเพิ่มอีก สองร้อย นิวตันเมตรนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ถ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเทียบกับเครื่องยนต์ตัวเก่านะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเพิ่มแรงม้ากว่าจากตัวเดิมนะครับอีกสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดเพิ่มอีกสี่สิบนิวตันเมตรนะครับแหม ทั้งแรงทั้งประหยัด สุดยอดจริงครับสำหรับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG คันนี้ครับ หน้าจอนี่สวยงามมากนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ สนามช้างนะครับนี่สนามช้างเห็นไหม นะครับ โลโก้ก็จริงๆหน้าจอเนี่ยมันเปลี่ยนได้ นะครับอยากให้โชว์ ในส่วนของตัวอะไรนะครับเราก็สามารถนี่เห็นไหม โชว์ได้ข้อมูลฟังก์ชันครบ นะครับ เป็นแบบไหนยังไงนะครับอยากได้ปรับเปลี่ยนเป็นตัวอะไร นะครับได้หมดเลยนะครับ นี่ นะครับ ทางด้านซ้ายทางด้านขวานี่ก็เปลี่ยนได้นะครับนี่อยากเลือกเป็นโหมดไหนได้หมดเลยปึ๊บ อ่านะครับอ่ะมาอันดับแรกเลยผมเห็นแล้วแบบสวยงามมากจริง Ambient Light ครับปรับสีได้เยอะแยะนะครับ ไม่รู้จะปรับให้เยอะได้ขนาดไหนนะครับจริงๆก็แค่แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบสีผสมบางคนก็ชอบแต่ผมว่าสีเนี้ยกำลังสวย นะครับตัวในส่วนของตัวปรับนะครับไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นแบบ มันแค่ระบบสัมผัสเป็นแค่นี้มันแค่มันไม่ได้แบบเป็นตัวโยกเหมือนเมื่อก่อนเลยนะอันนี้แค่แตะเนี่ยแค่นี้นิดหน่อยครับ มันก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยทั้งหัวหมอนทั้งตัวรองทั้งเบาะตัวนี้เห็นไหมครับรองนี่มีใต้ขายื่นมาด้วยขอโทษนี่ ปื๊ดยื่นออกมาเห็นไหมครับ นี่ รองใต้ขาด้วยนะครับเครื่องเสียง Burmester นะครับ ล็อกตรงเนี้ยเดี๋ยวให้เขาดูตรงนี้ก่อน นี่ ตรงนี้ดีไซน์ใหม่อ่ะดูดิ ตรงนี้เป็นเหลือนทรงรีโมทเลยนะครับตรงนี้เว้าเข้าไปนะ แล้วก็เป็นด้ามจับ นะครับอันนี้ที่เปิด ฝาท้ายนะครับ มาดูในส่วนของตัวเบรกมือ นี่เบรกมืออันนี้เป็นไฟออโต้นะครับลายไม้ มันเป็นผิวสัมผัสแบบไม้เลยอะนะครับแล้วก็ตัดด้วย สีเงิน นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบใหม่แล้วนะ พวงมาลัยเป็นสาม หกเก้าแล้วกัน นี่เลขบัตรหนึ่งสองสามนี่หกเป็นนี้ก็สามเก้าแหละครับแต่ว่าแบ่ง แบ่งเป็นชัดเจนนะครับมี paddle shift ให้นะครับเกียร์อยู่ตรงนี้ นะครับเกียร์แล้วก็ใบปัดน้ำฝน นะครับเป็นมี paddle shift มีควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับ บอกได้ค่อนข้าง ครบถ้วนกระบวนความเลยใหญ่เห็นชัดเจนดีนะครับอยากดูข้อมูลอะไรนะครับเป็นแบบไหนเครื่องยนต์ ใช้ทำงานยังไงนะครับ ปรับเปลี่ยนได้หมดง่ายครับตรงนี้ก็มีสัมผัสแต่ว่าอันนี้ต้องต้องลงทะเบียนก่อนนะครับจะเป็น เขาเรียกว่าสแกนนิ้วมือนะครับ นี่หน้าจอก็บอกหมดเลยอยากได้ฟังก์ชันแรงบงแรงบิดนะครับนี่บิดนี่โอ้โหดูดิ นอกจากแค่นี้ไม่เท่าไหร่นะหน้าจอยังขึ้นเป็นแบบ หัวใจเต้นเลย นี่ เป็นไงสุดยอดไหมนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับก็จะมีที่ไว้ของตรงนี้เป็นที่ไว้แก้วนะครับ นี่ไว้แก้วน้ำได้มีไหล จะวางแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วมากแก้วมาวางได้หมดครับตรงนี้เป็นในส่วนของตัว ยู เอส บี ซี นะครับ ด้านในเดี๋ยวเห็นไหมข้างหน้าตัว ไอ เห็นอยู่นะครับตัว ยู เอส บี ซี นะครับ ตรงนี้ไว้โทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เดี๋ยวนะ ลูกเล่นเขาเยอะมากจริงอ่ะ อ่ะมี ยู เอส บี ซี ให้อีกสองช่อง นะครับ ไว้ของได้ ประมาณหนึ่ง นะครับตัวเบาะอันนี้ก็อีกหนึ่ง ไฮไลท์เลยที่แบบเออดีไซน์ใหม่ดูตรงที่ปกติจะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้ไหมตรงนี้แค่ใช้นิ้วหนีบตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นตัวหนีบอยู่เลื่อนอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนี้ จับเฉพาะคนนั่งคนคนขับเหมือนกันนะครับจะเป็นตัวตรงนี้ นะครับปรับแล้วแบบ โลกโลกลงนี้ อย่างนี้ นะครับ อ่ะเบาะกระชับ นะครับเป็นหนังทั้งทั้งตัวนะครับจะแตกต่างจากตัวอวกาศก็คือในส่วนของตัวลาย ลายตรงนี้นะครับ อวกาศเขาจะห่างๆหน่อยนะครับอันนี้จะแบบสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆนะครับแต่เบาะเบาะทรงเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงในส่วนของตัว ลายไม้ตรงนี้นะครับของเขาจะเป็นลาย Kevlar นะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าสวยกว่าแน่นอนนะครับพวงมาลัยก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับพวงมาลัยของเขาจะเป็นอีกอย่างนึงครับตัวอวกาศนะครับ มาไล่มาในส่วนของ นุ่มนวลสไตล์เลยดู ไว้ของได้ แล้วพอสมควรระดับหนึ่ง นะครับ นี่แล้วก็มีโลโก้ เอ เอ็ม จี ที่พรมนะครับในส่วนของตัว เอ เอ็ม จี ก็จะมีโลโก้ เอ เอ็ม จี ที่พรม นะครับ ทั้งคนขับและคนนั่งนะครับ กว้าง ผมว่าเป็นรถผู้บริหารผู้บริหารได้เลยนะเนี่ยกว้างมากเลยนั่งไขว่ห้างได้ นะครับหัวหน้าพนงแผนกอะไรครับจะใช้เบนซ์นี่ผมว่าตัวนี้ น่าจะตอบโจทย์นะครับประหยัดด้วย แรงด้วยนะครับมีความกว้างนะครับ มีแอร์ มีแอร์ตอนหลังให้นะครับนี่ แต่ว่าไม่ได้มีตัวปรับ อะไรให้นะครับ ต้องใช้ความแรงจากด้านหน้านะครับตรงนี้ไว้ของนะครับ ไม่มีตัวชาร์จ อะไรไว้ให้ตรงนี้นะครับมีที่ใส่ซองเอกสาร นะครับทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับเหมือนกัน นะครับตรงนี้มันจะมีซุ้มเกียร์หน่อยนะครับก็โอเคสูงดี นะครับ เบาะ ตรงกลางเปิดขึ้นมา มีที่ไว้หลอดไว้ไว้หลอดหรือไว้ปากกาอะไรก็ได้นะแล้วกดอีกทีหนึ่งจะเป็นสองขยักนะครับนี่ ไว้แก้วน้ำได้ นะครับเออเขาดีไซน์ดีนั่งแล้วสบายดี นะครับเครื่องเสียง Burmester เหมือนกัน นี่ครับดังมีที่เกี่ยวของนะครับ เกี่ยวสูตรเกี่ยวของได้หมดเลยนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งขวานะครับ มีที่แขวนสูตรนะครับเบาะหลังนะครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้นะครับต้องเปิดจากตรงสวิตช์ตรงด้านหลังนะครับมี ISOFIX ให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว moonroof sunroof panoramic sunroof นี่เลื่อนเอานี้ นี่เห็นไง เปิดมาเลย หน้าหลังนะครับ เพิ่มความปลอดโปร่งสบาย นะครับ แล้วเวลาปิด เราก็เลื่อน นี่ สำหรับคนที่สนใจนะครับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวอวกาศนะครับหรือว่าตัว AMG Dynamic นะครับราคา Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic นะครับคันนี้นะครับ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าเป็นตัวอวกาศนะครับ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับแตกต่างกันอยู่ประมาณ สี่แสน นะครับแต่คุณได้อะไร มากกว่านะครับแต่ถ้าคุณว่าโอ้โหตัว อวกาศก็พอละนะครับก็ แล้วแต่นะครับ ถ้าอันไหนคุณว่ามันเหมาะสมกับคุณคุณเอาคันนั้นครับตอนนี้เราอยู่ใน Mercedes C สองสองศูนย์ D AMG นะครับผมก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดประจำปีนี้นะครับส่วนของ C Class นะครับแล้วเราอยู่ที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ เราจะมาลองดูนะครับว่า ตัวรถเป็นไงบ้างแต่บอกก่อนนะครับว่าเราไม่ได้ มาสนามช้างก็จริงนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เค้นสมรรถนะ แบบจัดจ้านแดงแจ๋ครับเราจะลองดูว่า feeling เป็นยังไงนะครับมีการปรับปรุงตอบสนองอะไรยังไงบ้างนะครับ ถือว่าหลักๆก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับเป็น C สองสองศูนย์ D นะครับก็เราจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัว body ข้างนอกมากกว่าภายในนะครับ มาที่ในส่วนของสัมผัสแรกก่อนเลยนะครับ รถนี่นั่งเสร็จปั๊บนี่มีความกระชับนะครับ นั่งแล้วแบบ บอกกันเลยว่าตัว C Class นะครับจะเป็นรถสำหรับบอกเลยนะวัยรุ่นอ่ะยังไงก็ต้องวัยรุ่นนะครับหรือว่า ผู้ใหญ่ที่มีใจวัยรุ่นนะครับเพราะด้วยความเป็นทรงสปอร์ตนะครับตัว C Class จะมีความเป็นสปอร์ต มากนะครับด้วยชุดแต่งอะไรต่างๆนานาครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับเบาะไม่ได้ตัวใหญ่ตัวกว้างนะครับถ้าเกิดคนแบบว่าอยากนั่งได้ความสบายอย่างเงี้ย บอกเลยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ความนั่งสบายมากครับแต่ว่านั่งแล้วอะรู้สึกกระชับสปอร์ตนะครับมาถึงในส่วนของตัวพวงมาลัยที่เป็นอีกหนึ่งจุดสัมผัส นะครับที่เราต้องใช้ บ่อยนะครับ สัมผัสแรกเลยก็คือ ใหญ่ ผมคิดว่าตัวพวงมาลัยอ่ะมันจะมีความอวบ อวบแน่นแบบ ค่อนข้างค่อนข้างจับแล้วถามว่าถนัดมือไหมมันก็เกือบถนัดนะครับถ้ามันได้วงเล็กกว่านี้สักหน่อยเนี่ยผมว่า มันจะกระชับมากกว่านี้นะครับแต่ว่าจับไปนานๆแล้วเนี่ยตัววัสดุนะครับที่เขาบุมาเนี่ยนุ่ม นะครับจับแล้วนุ่ม สัมผัสแล้วแบบเอออันนี้แต่ว่า มันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับการวางมือการใช้ฟังก์ชันต่างๆนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของควบคุม ตัวหน้าจอนะครับ ทางด้านซ้ายก็ควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอทางด้านซ้ายนะครับและทางด้านซ้ายก็จะเป็นหน้าจอครับอันใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวทัชสกรีนนะครับนี่เห็นชัดเจนเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามช้างนี่เห็นไหมนี่โอ้โห นี่ครับโลโก้สนามช้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็การใช้งาน setup อะไรต่างๆนะครับก็ใช้งานได้ตรงนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับที่ในส่วนของตัว ที่เป็น touchpad นะครับ จะเป็นเกียร์เกียร์ก็ย้ายมาอยู่ตรงพวงมาลัย เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงคอนโซลตรงนี้ก็จะมีไว้แค่ที่เก็บของ นะครับไว้กวดน้ำไว้น้ำไว้อะไรต่างๆนะครับตรงคอนโซลกลางเนี่ยตัวค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับตัว คอนโซลกลางครับตั้งแต่เท้าแขนนะครับวางมาที่ไว้แก้วนะครับยาวไปถึงตัวหน้าจอนะครับ ดูรูปทรงแล้วแบบโหเป็นเหมือนตัวที ระบบสัมผัสพวกนี้ไม่ใช่ระบบสัมผัสแต่ว่า texture นะครับพวก ผิวสัมผัสเนี่ยจะเป็นในส่วนของไม้นะครับสีสีดีสีผู้ดีเลยสีดำตัดขีดเงินนะครับเห็นแล้วมีความเท่มีความทันสมัย นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ผิวสัมผัสแรกก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลอง feeling การขับจริงๆว่าเป็นยังไงครับไปกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห ผมว่ามัน เนี่ย อันนี้บอกกันเลยนะมันไม่ใช่ตัว โฟร์เมติก นะครับ แต่ว่า ขับแล้วมันมากอ่ะ อย่างว่าเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับดูดิอันนี้จิกเข้าโค้งสิบสองนะครับ เนี่ย มีเอียร์เดียวแล้วก็ชูดส่งต่อออกได้เลยอ่ะ รอบมาไวมาก โอ้ โอ้โห สนุกเลย นะครับ อ่าเบรกก่อนเข้าทางตรงนะครับ เนี่ยยัดเข้าไปเลยครับ นิดเดียวได้ยินเสียงเอี๊ยดนิดเดียวเห็นไหม นี่แล้วชุดออกโค้งแบบนิ่งๆเลยอ่ะโอ้โห โอ้ อย่างสมคำเล่าเลยของ เครื่องยนต์ตัว ของ Mercedes-Benz ที่เป็นตัวดีเซลเทอร์โบเลยนะครับ เบรกก็เอาอยู่ นะครับเสียงเข้ามาในรถเนี่ยน้อยมาก อ่ะเบรกส่งเข้าโค้งสาม ไปเป็นยังไงเย็ดอาร์ตเยอะไหม อือหือ ประหนึ่งอยู่ในทามิยาเลยอะ ชุดออกโค้งครับ อันนี้ชุดไปที่โค้งสี่ครับต่อโค้งห้าหกเจ็ดนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นรถ จบของวัยรุ่นได้เลยนะคันนี้ นะครับ เบรกหนักเลยตึ้ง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 ต่อสี่ครับ นี่เข้าโค้งสี่ บานออกมานิดนึงครับ นี่ มาเข้าที่โค้งห้าครับ เบรกหนักนิดนึง ค่อยๆปาดเข้าไปครับ ดูดิ โอ้โหดู มันนิ่งเนียนอย่างนี้เลยนะ นะครับโอ้โห ต่อด้วยโค้งเจ็ดครับ ไปไปไป ชูดออกเลยครับ อือหือ เบรกหนักที่โค้งแปดครับปึ๊บ ชูส่งต่อเลยครับ ไป โอ้โห นี่เหมือนเหมือนรถทามิยารถรางเลยนะครับ ต่อด้วยโค้งเก้าครับ ไปโค้งเก้าครับ กดส่งออกเลย ต่อไปที่โค้งสิบ สิบเอ็ดเลยครับ โอ้โห สุดยอด อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องเดิมช่วงล่างเดิม นะครับเป็นในส่วนของตัว เอ เอ็ม จี นะครับประหยัดด้วยแรงด้วยช่วงล่างดี ขับสปอร์ต คือใครที่ชอบ ความเท่ความสปอร์ตนะความเป็นวัยรุ่นนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ ตอบโจทย์นะครับใครไม่เชื่อนะไปลองดูได้ที่โชว์รูมของ Mercedes-Benz นะครับลองถามโชว์รูมดูนะครับถาม dealer นะครับว่ามันจะมีกิจกรรมให้นำรถมาขับใน track อย่างนี้เนี่ยอีกเมื่อไหร่บ้างนะครับให้จองไว้เลย นะครับเป็นครั้งหนึ่งที่คุณจะได้พบความสนุกจากทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยจัดให้ครับ
GoLike ไปที่ชอบ